อันนี้หาดชาลีนะฮะเรามาดูตะวันตกตกดินกันนะฮะหาดชาลี
ปะการังมันไม่ใช่
เนี่ยสวยมากครับ
มันถูกเท้าคนจนกระทั่งมันเลี่ยมแล้วเห็นไหม
โอ้โห น่าเริ่มฮะ
มันไม่คมแล้วอันนี้เดี๋ยวมากคนเขาไปเขาก็ไป
สวยไหมฮะ
ตกแต่งสวน ตกแต่งสวนนะเนี่ยขายได้แล้วเนี่ยแต่ผิดกฎหมายนะเอาไปปุ๊บโดนจับเลย
ใช่ <coughs> ทุกคน ใช่ นะฮะนะบรรยากาศครับหาดชาลีฮะมันดูตะวันตกดินครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้ยมันสวรรค์จริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โห
เออไม่กล้าไปไหว้ใช่ไหมกลัวว่ามีเสียมีตัวอะไรมาอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ปูกำลังเดิน
สุดยอดเลยครับ
ในสวนเหรอ ปูเหรอ
นะฮะ
ปูก็มีสวยจริง
คุณแม่ผมนะฮะ
ย้อนไม่มีกันเลย
เสียงซัดสาดนะคลื่นซัดสาด ชอบมาก
แม่ก็ส่งคลิปไปให้แอดดูว่าเกาะกระดานสวย
ฮะ
แล้วมาเรียนดูเนี่ยเราจะไปเที่ยวได้ แล้วก็เกาะกระดานมันสวยที่สุดในโลกอ่ะเมื่อปีที่แล้วเขาประกาศ
ว้าฮะ
นะไม่ใช่เกาะนี้นะ เกาะที่เราจะไปพรุ่งนี้
เกาะกระดาน
สวยที่สุดในโลกเลย
ผมดูหินฮะ
ปะการังดูที่มันถูกเหยียบซะจนกระทั่ง
ฮะ
นะ มันเดินลงไปในน้ำ
ฮะ
ให้เท้าถูกน้ำเลย
ฮะ